ในสมัยพุทธกาลมีพราหมณ์กลุ่มหนึ่งมักตั้งคำถามเชิงอภิปรัชญาเกี่ยวกับกำเนิดโลกและสิ่งสูงสุด พวกเขายึดมั่นความเชื่อว่า โลกนี้ต้องมีผู้สร้างที่เป็นนิรันดร์ และทุกสิ่งดำรงอยู่ด้วยอำนาจแห่งพระผู้เป็นเจ้า วันหนึ่ง พราหมณ์เหล่านั้นจึงเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าโลกนี้มีจุดเริ่มต้นหรือไม่ สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และใครคือผู้สร้าง พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธที่จะตอบถึงสามครั้ง เพราะทรงเห็นว่าคำถามลักษณะนี้ไม่อำนวยต่อการดับทุกข์ ไม่ช่วยให้เกิดความเข้าใจในทางปฏิบัติ ที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ แต่เมื่อพราหมณ์เหล่านั้นยังคงยืนกราน พระองค์จึงตรัสอธิบายมิใช่เพื่อยืนยันทฤษฎีจักรวาล แต่เพื่อตอบโต้ความเชื่อและทิฏฐิที่ผิดพลาดของพวกเขา พระพุทธองค์ทรงเล่าถึงกำเนิดโลกว่า ในกาลก่อน โลกนี้เต็มไปด้วยน้ำทั้งสิ้น มืดสนิท ไร้ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือหมู่ดาว มีเพียงสัตว์ที่เกิดในภพอาภัสสรพรหม มีรัศมีสว่างไสวเป็นอาหาร ไม่มีเพศ มีความสุขสุขุม สามารถเหาะเหินไปในอากาศได้ ต่อมาเมื่อโลกเริ่มเปลี่ยนแปลง ม้วนดิน คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำ คล้ายโฟม ปรากฏขึ้น สัตว์บางพวกได้ลิ้มรส ทำให้สูญเสียรัศมีภายใน ต้องพึ่งพาอาหารภายนอก และตั้งแต่นั้นความแตกต่างของผิวพรรณก็เกิดขึ้น บางตนผิวขาว บางตนผิวดำ ความเปรียบเทียบและการแบ่งแยกเริ่มก่อตัว เมื่อกาลนานเข้า เพศชายและเพศหญิงก็ปรากฏ การอยู่ร่วมกันทำให้เกิดการจัดระเบียบทางสังคม มีการเลือกบุคคลหนึ่งขึ้นมาเป็นมหาสมมุติ เพื่อรักษาความสงบ และนี่คือที่มาของระบบการปกครอง พระองค์ยังตรัสชี้ว่า แม้แต่พราหมณ์ผู้กล่าวอ้างว่าตนสูงส่ง ก็มีรากเหง้ามาจากสังคม ไม่ใช่ผู้ถูกเนรมิตโดยเทพเจ้าองค์ใด สิ่งที่พระพุทธเจ้ามุ่งสอนในพระสูตรนี้ ไม่ใช่เรื่องราวจักรวาลวิทยา แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่า โลกและชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นจากผู้สร้างที่สูงสุด หากเป็นไปตามกฎแห่ง อิทัปปัจจยตา คือทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะอาศัยกันและกัน ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร พระองค์ตรัสแจกแจงว่า จักรวาลหนึ่งประกอบด้วยพระอาทิตย์หนึ่งดวง พระจันทร์หนึ่งดวง เขาสิเนรุหนึ่งลูก ทวีปใหญ่สี่ ได้แก่ชุมหูทวีป อปรโคยานทวีป อุตรกุรุทวีป และปุพพวิเทหทวีป มหาสมุทรสี่ จตุโลกบาลทั้งสี่ และยังมีสวรรค์หกชั้น ไล่ตั้งแต่จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี จนถึงปรนิมมิตวสวัตตี สูงขึ้นไปคือพรหมโลก
การบรรยายเช่นนี้ ไม่ได้มีจุดหมายเพียงแค่การบันทึกจักรวาลทัศน์ตามพุทธศาสนา แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่า แม้แต่โลก ระบบสุริยะ ภูมิทั้งหลาย หรือแม้แต่พรหมโลกอันสูงสุด ล้วนอยู่ใต้กฎเดียวกัน คือ ไตรลักษณ์ อนิจจัง คือแปรเปลี่ยน ทุกขัง คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตา คือไม่อาจคงอยู่ไปตราบนิรันดร์ สิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการเน้นคือ แม้จักรวาลจะกว้างใหญ่ หรือสวรรค์จะเลิศล้ำเพียงใด ก็ไม่ใช่ที่พึ่งอันแท้จริง ทุกสิ่งในสังสารวัฏไม่อาจยึดถือว่าเป็นปลายทางนิรันดร์เหมือนที่พราหมณ์เชื่อ หากยังวนเวียนอยู่ในกฎไตรลักษณ์ ย่อมไม่พ้นการเกิดและดับ ดังนั้น แก่นแท้ของพระสูตรเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ที่การบันทึกประวัติจักรวาลหรือโครงสร้างของโลก แต่เพื่อสอนให้เห็นว่า จักรวาลก็ไม่เที่ยงแท้ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นที่พึ่งอันถาวร ความพ้นทุกข์ไม่อาจเกิดจากการหวังพึ่งพระเจ้าผู้สร้าง หรือการเสาะแสวงหาภพภูมิอันสูงสุด แต่ต้องอาศัยปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นและดับไปด้วยเหตุปัจจัย เมื่อเข้าใจตรงนี้ การปฏิบัติเพื่อดับทุกข์จึงเป็นไปได้จริง